โอเคนะครับ ก็สวัสดีครับผมเปียกโนยาชินะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวงานโกดังฉลามนะครับ ไม่ก็งานผ่าไส้ฉลามนะครับผมไม่รู้เขาเรียกอะไร แต่งานนี้ก็เงินดีอยู่นะ ผมไปลองดูมาแล้ว อย่างแรกเลย ขอลงก่อน อันนี้เป็นจุดจุดเกิดเด็กใหม่นะครับ เดี๋ยวขอไปเปิดรถก่อน เอาอย่างแรกคือกดที่เข้า จี พี เอส นะครับ มุมขวาบน แล้วก็กดงาน roleplay แล้วก็กดโกดังฉลามครับ อยู่ใกล้จุดเกิดเด็กใหม่นะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอเปิดรถไปดีกว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลา ขับสี่ปั๊บคู่ใจดีกว่า งานก็จะอยู่ใกล้จุดเกิดเด็กใหม่นะ ขี่ไปได้ก็ถึงละ เดี๋ยวขี่ไปอ่ะไม่ถึงสี่ร้อยเมตรถึงละ เดี๋ยวขี่มาเลี้ยวขวาตรงเด็กใหม่ครับ แล้วก็ตรงไปครับ แล้วก็เลี้ยวเข้าทางซ้ายครับ ก็จะถึงแล้วนะครับ งานนี้ก็ผมก็ไม่เห็นมีคนทำเท่าไหร่นะครับ มันยังไม่ดีเท่าพวกงานฟาร์มรอบเมืองละมั้งผมไม่รู้เหมือนกัน อืมเอาละออกเข้าไปดูนะครับ ผมก็เพิ่งเคยมาเหมือนกันนะครับ แต่เอาเป็นว่ามันถึงแล้วนะครับ เอาผิดทางอ่ะเอาเอานี่ครับ กด N เลยเนี่ยเอาไม่รู้ครับเนี่ยก็จะมีฉลามสองตัวกดอ่ะเอาเอานี่ครับก็ฉลามสองตัวกดนะครับ ก็จะเป็นฉลามสองตัว มันต้องใช้ เออ อ้าวไม่ใช้เลื่อยนะครับ งานนี้ก็คือต้องซื้อเลื่อยครับ โอ้โห ต้องกลับไปซื้อเลื่อยก่อนนะครับ มาครับ ไม่ต้องไปซื้อเลื่อยไกลหน่อยนะครับ ไปซื้อจุดเริ่มต้นเลยนะครับ ขออนุญาตขี่กลับไปก่อนนะครับ โอ้โห เสียเวลาอีกครับ กะว่าจะมารูปทำเลย สุดท้ายลืมเลื่อยนะครับ งั้นตัดเวลาไปก่อนเลยกัน จะเสียเวลา
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เลื่อยมานะครับ ก็มาถึงงานอีกรอบนึงแล้ว ถือว่าไวพอผมตัดเวลานิดหน่อย ครับก็งานนี้ก็สามารถขายได้โปรเซสได้ครับ ยังไม่เคยไปเช็คราคาก่อนเลย เพื่อเอาในการฟาร์มงาน โอ้ ราคาโคตรดี นี่แหละ อาชีพทางรวยละ ดูก่อนนะครับ งานนี้ขอเก็บกี่อัน เก็บสิบอันนะครับ โอ้โห แต่เวลาไปตอนเสร็จดีกว่างั้น โอเคครับ ตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับ ก็เอาไป process นะครับ งานนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะเหมือนงานอื่นนะครับ สิบอันก็ process ได้ประมาณสามรอบแล้วมั้งครับ ก็จะได้หลายอย่างนะครับ ก็จะได้เป็นพวก ขอดูก่อนนิดนึงนะครับ ได้พวกเป็นฟันฉลามเนื้อฉลามแล้วก็หูฉลามนะครับ ก็ราคาพอได้ครับ เออพูดอะไรเนี่ย แล้วก็ราคาพอได้นะครับ เออ นินพันนิดหน่อย โอเคครับ ก็ถึงเวลามาดูที่เราฟาร์มแล้วนะครับ ได้กี่บาท อย่างแรกหูฉลามร้อยเจ็ดสิบหกบาท ฟันฉลามสามร้อยยี่สิบบาท โอ้โห อะไรไม่รู้เมื่อกี้หกร้อยสิบบาทโหกันพันกับพันกว่าไอ้พันกว่านะครับ โหราคาโคตรดี เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่าครับ ข้างในรู้สึกว่าไม่มงคลเท่าไหร่ ผมพูดมัวนะครับ เออ เอาเอาท้องฟ้าเปลี่ยนเฉย เซิร์ฟเดี๋ยวนี้แม่งเซิร์ฟแปลกๆนะครับ ผมเล่นมาเนี่ย งั้นวันนี้ผมไม่มีอะไรผมไปนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณครับ